อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับอู้ถึงผลงานของรัฐบาลสาธารณสุขไทยนะเป็นบอกว่าไม่แพ้ใครในโลกนะครับพลิกวิกฤตโควิด สิบเก้า สู่โอกาสนะครับเป็น Medical Hub นะครับศักยภาพของไทยเป็นศูนย์กลางการแพทย์อาเซียนในด้านต่างๆ และไปบปครับยังเป็นศูนย์เฮียนฮู้หรือว่าเป็นศูนย์กลางของโรงยารัฐและก็โรงยาเอกชนต่างๆ กันตัวสนทนาก็ว่าอู้จ๋าในวันนี้นะครับเขาก็จะได้มาอู้ถึงคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับพัฒนาสู่ Medical Hub นะครับผู้ร่วมรายการในวันนี้ครับผู้ช่วยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินนิตลีลพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุณหมอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับคุณหมอที่ได้มาอู้จากกับเฮาในวันนี้นะครับอู้ถึงคณะแพทย์ของมชเมื่อสองปีที่ผ่านมาครับคณะแพทย์เฮามีการปรับปรุงพัฒนาบริการทางการแพทย์จะได้ผ่องตีพ้นผ่านโควิด สิบเก้า มาได้ครับคุณหมอครับ
ครับ คือช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยถือว่าที่คณะแพทย์นี่มันเป็นที่แรกในภาคเหนือนะที่เจอเคสโควิดนะครับ
ครับ
ช่วงนั้นที่เราเจอเนี่ยเราก็พัฒนาหลายอย่างเนาะ ตั้งแต่อันที่หนึ่งคือระบบการคัดกรองคนไข้ที่จะเข้ามาในรับการรักษานะครับอันที่สองก็คือเรามีวอร์ดมีแผนกผู้ป่วยในที่รับผู้ป่วยที่มีอาการหนักเนาะ
อืม ครับ
ซึ่งทำงานร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ที่มีหลายๆโรงพยาบาลที่มาร่วมมือกันในการรับมือดูแลคนไข้พี่น้องชาวเหนือของเรานะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเนาะที่ทางคณะแพทย์ร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับทางอบจในการฉีดวัคซีนให้ประชาชนเพื่อป้องกันเพื่อเกิดโรคนะครับ และในช่วงที่ขณะเกิดโรคเกิดขึ้นเนี่ยเราก็มีการนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
มาใช้นะครับ ส่วนใหญ่หมู่เราก็คุ้นเคยกันเยอะนะครับในเรื่องของการใช้ telemedicine อาจจะทุกวันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเหมือนกับไลน์โทรคุยกันไลน์เห็นรูปเห็นวิดีโอกัน
ครับ
ตอนท่านก็เอามาใช้ในการดูแลคนไข้เนาะถ้าเกิดสมมติว่าช่วงใหม่ๆเนี่ยมันการติดเชื้อมันง่าย มีโอกาสติดเชื้อง่ายเพราะฉะนั้นการที่ใช้เครื่องมือสื่อสาร telemedicine ต่างๆเนี่ยในการพูดจาคุยกับคนไข้ติดตามอาการต่างๆเนี่ยก็จะช่วยให้ ติดตามคนไข้ได้ดีขึ้นนะครับตอนนั้นครับผม
อ๋อแต่ก็ telemedicine นี่เฮาเฮาใจสำหรับอาจารย์หมอกับกับหมอหรือว่าหมอกับคนไข้หรืออย่างไรครับ
ถึงวันนี้ใช้ถึงสองแบบเลยครับ
ครับ
คือระหว่างหมอกับหมอปรึกษากันก็ส่วนหนึ่ง
ครับครับ
แล้วก็ระหว่างหมอกับคนไข้ก็แหมส่วนหนึ่ง
อื
เพราะบางทีคนไข้บ้านอยู่ไกลแล้วก็ช่วงโควิดมันก็ติดต่อกันง่ายเนาะเพราะฉะนั้นคนไข้ก็โทรศัพท์มาก่อนหรือว่าติดต่อประสานมาเขาก็เปิดหน้าจอ
ม ครับครับ
telemedicine ก็คุยคนไข้ถามสอบถามอาการ เห็นหน้าเห็นตาดีกว่าฟังกับเสียงเนาะครับ
อืมแต่ถ้าแต่เราแต่ก่อนอาจจะเป็นแบบการอู้โทรศัพท์แต่พอเห็นหน้าเห็นตาอย่างน้อยคือคือคนไข้มาอุ่นใจขึ้นเยอะเนาะ
ครับ
ได้รับคำปรึกษาจากหมออย่างนี้ครับ
ครับ แล้วก็แหมอย่างหนึ่งคือบางทีมีรอยโรคมีอย่างต่างๆเนี่ยการส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สามารถแลกเปลี่ยนกันง่ายขึ้น
ครับ ครับ อื
เพราะฉะนั้นไอ้
ม
ช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมว่าเร่งเร่งการเกิด telemedicine ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มากยิ่งขึ้นเพราะว่าสมัยก่อนจะติดกฎหมายติดนู่นติดนี่นะพอมีโรคระบาดหรือว่ามีเรื่องของโควิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันกำแพงมันหายหมด
ครับ
งั้นพอโอกาสเกิดแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการใช้ telemedicine เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องกฎหมายเรื่องต่างๆควบคุมนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องทั้งเรื่องของความเชื่อมั่นของคนไข้
อ๋อครับ ครับ
เรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลของคนไข้มันมันจะเหมือนกับที่เคยได้ยินว่าข้อมูลต่างๆมันรั่วไหลไปได้ครับ
อืม ครับครับอู้ถึงเรื่องของมาตรการโควิด สิบเก้า ของศูนย์ศรีพัฒน์เฮาพอมาถึงตอนนี้ครับโควิดเริ่มคลี่คลายแล้วการบริการหรือว่าการคัดกรองโควิดนี่เฮายังมีมาตรการจะได้พ้องก่อครับ
คือทุกวันเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้ทั่วไปเราก็ไม่ได้คัดกรองอย่างนักนะครับส่วนใหญ่ก็ซักประวัติตรวจร่างกายทั่วไปนะครับยกเว้นในกรณีบางเคสที่จำเป็นจะต้องไปไปผ่าตัดหรือว่ามีหัตถการอย่างที่ต้องทำเนี่ยเราอาจจะคัดกรองโดยการใช้ตรวจ
ครับ อืม
เอ ที เค ดูว่ามีหรือเปล่านะครับ
อ๋อ
ฮะแต่แต่ปกติแล้วเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าในประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือทุก หมู่เราทุกคนเนี่ยได้รับวัคซีนกันละ
ครับ
ครบกันอย่างทั่วหน้านะครับกับอันที่สองคือการป้องกันนะก็คือแบบไปในที่อัพแล้วก็ใส่หน้ากาก มันเนี้ยเลยยากให้หมู่เราเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ลดการติดแพร่กระจายติดเชื้อได้ยกเว้นบางกลุ่มเช่นในกลุ่มที่อายุหกสิบปีขึ้นไป
อืม ครับ
หรือว่ากลุ่มที่มีโรคต่างๆนะที่ทางสาธารณสุขประกาศไว้นะหมู่นี้ก็ควรจะต้องระวังเป็นพิเศษอีกนิดนึงนะครับเพราะบางทีติดเชื้อปุ๊บเนี่ยคือร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับคนปกติเนี่ยมันก็เลยจะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ อืมครับคุณหมอครับที่นี่มาอู้ถึงแนวทางการพัฒนาการให้บริการตั้งการแพทย์ตั้งด้านบุคลากรด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยครับเฮาเฮาได้มีการพัฒนาอย่างพองเริ่มจากบุคลากรก่อนครับคุณหมอครับ
ครับ นี่เรื่องของบุคลากรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางในการผลิตแพทย์นะครับ
ครับ
ทั้งในแพทย์ส่วนนักศึกษาจบเป็นนักศึกษาแพทย์เป็นแพทย์แล้วก็จากแพทย์มาเรียนต่อเฉพาะทางและจากเฉพาะทางยังเฉพาะเฉพาะทางนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้คณะแพทย์นี่ก็คือถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตบุคลากร
อืม ครับ
ยังมีคณะพยาบาลที่ผลิตพยาบาลออกมาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ในการปรับหลักสูตรต่างๆเนี่ยทางคณะแพทย์เนี่ยโดยงานวิชาการของคณะแพทย์เนี่ยก็มีการปรับปรุงหลักสูตรต่างๆให้มีความพร้อมให้ความทันสมัยเพื่อแก่นักเรียนที่จะเข้ามาเรียนในอนาคตนะฮะเพราะฉะนั้นในเชื่อเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าเรื่องบุคลากรของเราเนี่ยมีความพร้อมแม้กระทั่งจบมาเป็นอาจารย์เองหรือว่าเป็นแพทย์เองเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ทางคณะแพทย์เขายังสนับสนุนให้ไปเรียนต่อต่างประเทศเพื่อจะหาความรู้ใหม่ๆเนี่ยมารักษาพี่น้อง อันชาวภาคเหนือของเรานะครับ
ครับครับเฮียนแพทย์กับเฮียนพยาบาลปีไหนครับตีจะได้มามาตีสอนดอกับศรีพัฒน์นะครับคุณหมอครับ
ส่วนใหญ่นี่ถ้าเกิดว่าเป็นของพยาบาลส่วนใหญ่ปีสามปีสี่เป็นก็มาละ
ครับครับ
ของหมอเนี่ยส่วนใหญ่นี่ประมาณปีสี่นะครับที่จะได้ขึ้นมาดูแลคนไข้ขึ้นอย่างต่างๆ
อื ม ครับครับ
แล้วก็ในอนาคตส่วนของศรีพัฒน์เนี่ยจะมีบริการเหมือนกับบริการเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในอนาคตเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเขามีตึกใหม่มีอย่างต่างๆเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของว่า อาจารย์เป็นมาดูแลคนไข้ก็อาจจะพานักศึกษามาเรียนรู้ได้ฮะ
อ๋อครับแต่ที่คุณหมอบอกว่าเรียนแพทย์แล้วเรียนเฉพาะทางและเฉพาะเฉพาะทางยกตัวอย่างได้ก็ครับว่าเฉพาะเฉพาะทางนี่คือมีมีสาขามีอย่างจะได้พอครับ
อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ
ครับ
อย่างกับอันหมออันเรียนจะเป็นหมอหัวใจคนหนึ่งเนี่ยเปิ้ลต้องจบหมออย่างน้อยหกปี
ครับ
แล้วไปเรียนอายุรศาสตร์ต่ออย่างน้อย สามถึงสี่ ปี
ครับ
นะเพราะว่ามันรวมในเรื่องของแพทย์ใช้ทุนตัวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สิบปีแล้วเนาะแล้วพอสิบปีปุ๊บจบอายุรกรรมเสร็จไปเรียนเฉพาะทางโรคหัวใจ ก็แหมสองปี
อื
แล้วแหมสองปีเสร็จปุ๊บยังไปเลือกเรียนเฉพาะทางเช่นไปส่วนหัวใจอย่างเดียวหรือว่าจะเต้นเรียนเรื่องอันหัวใจเต้นผิดจังหวะอันนี้ก็ไปเฉพาะทางเห็นไหม
ม โอ้ครับถ้าทำ mind map นี่คือมันแตกแขนงมาอยู่ตลอดเวลาคุณหมอครับว่าอย่างนั้นนะฮะ
เอาง่ายๆนี่เอาง่ายๆนี่อย่างน้อยเนี่ยเรียนหมอนี่สิบสามปีขึ้นไปสิบสาม
สิบสามปีขึ้นไป
นะที่จะเป็นเฉพาะเฉพาะทาง
ครับ
<laughs> ครับผม
คือเฮาเฮาถ้านับตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมอันนี้ก็คือหลายปีแล้วนะสิบกว่าปีถ้าทำมาหมอแล้วเฉพาะเฉพาะทางไปแหมบวกไปแหมสิบสามปีคือเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
เอาง่ายๆเนี่ยกว่าจะใช้งานได้เนี่ยอายุประมาณสักสามสิบเอ็ด
ครับ
สามสิบสองครับ
โอ้ครับ
ครับ
ถ้าเฮียนนี่คือเฮียนเฮียนตีมอชอเลยก็ว่าต้องกระจายไปเฮียนต่างประเทศไปพ่องอย่างไรฮะ
อ๋อ ที่ที่มอชนี่เรามีมีครบนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยที่ไปต่างประเทศเนี่ยก็คือส่วนใหญ่นี่ก็คือจบเฉพาะทางละแล้วก็เป็นอาจารย์
ครับ
แล้วเขาก็มีทุนมีอย่างต่างๆเนี่ยส่งไปเรียนพัฒนาที่ต่างประเทศ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างอย่างผมเองเนี่ยเนี่ยผมเองเป็นหมอกระดูกเนาะจบหมอมาเป็นหมอกระดูก
ครับ
แล้วก็ไปเรียนเฉพาะทางที่ต่างประเทศทำสองปีแล้วแล้วก็พลิกมาเป็นอาจารย์ต่อครับ
อ๋อครับโอ้ก็คือแบบพัฒนาแบบมีสิ้นสุดแต้ๆสำหรับคุณหมอ
ครับ และจริงๆเรื่องบุคลากรเองเนี่ยนอกจากที่จะเรียนจบมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจบแค่เรียนครับ
ครับ ครับ
ทุกวันเนี่ยความรู้ใหม่มันออกมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอาจารย์ที่คณะเนี่ยส่วนใหญ่เพิ่นก็จะอัปเดตความรู้ตลอดเวลา
อื
ทำทั้งวิจัย
ม
ทำทั้งบริการแล้วก็ในงานสอนนักศึกษา
โอ้เปิ่นก็อิดเหมือนกันเนาะ
ครับ
ตารางแต่ละวันนี่คือแบบแน่นเหมือนกัน
แน่นครับ
อันนี้คือด้านการพัฒนาบุคลากรแล้วคุณหมอครับด้านอุปกรณ์เทคโนโลยีเขามีการพัฒนาจะได้กันพองครับ
ครับเรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
ครับ
ประเดี๋ยวนี้มันมีสองประเด็นอันที่หนึ่งก็คือเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีการพัฒนาค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ครับ
เช่นปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ เรื่องของ ซี ที สแกน เรื่องการตรวจพิเศษต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะยังให้คนไข้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องมากขึ้น พอการวินิจฉัยที่ถูกต้องก็ได้รับการรักษาที่ดีขึ้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องของ Data Science เนาะ
ครับ
ไอ้ Data Science ทั้งหลายเนี่ยที่เข้ามาเช่น การนำเรื่องของ เอ ไอ เนาะ Artificial Intelligence เนี่ยเอามาช่วยเช่นปัจจุบันเนี่ยสมมติว่า เอ็ม อาร์ ไอ ปุ๊บเนี่ยเขาส่งคนไข้ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ปุ๊บเนี่ย ไอ้ระบบ เอ ไอ มันจับได้เลยนะว่าตรวจมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่จะใช้หมออ่านเนี่ย เอ ไอ อ่านมาเลยว่าเอ๊ะน่าจะเป็นโรคนี้โรคนี้อย่างเงี้ยได้
อ๋ออี้เลยครับโอ้ทันสมัยขนาดเลยอะแต่ก่อนคำว่าทีทีสแกนกับ
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ นี่เหมือนจะแบบไกลตัวเฮาขนาดเนาะแต่รู้สึกว่าบัดเดี๋ยวนี้ไผๆก็สามารถทีซีสแกนกับ
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ ได้เลยครับหอครับ
ครับคือจริงมันเนี่ยหนึ่งเนี่ยเครื่องมีอยู่แพร่หลายแล้วก็มีอยู่นัก
ครับ
ครับอันที่สองคือมันโอกาสจะตรวจง่ายขึ้นราคาก็ไม่ได้แพง
อื
นักเหมือนแต่ก่อน
มครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยยากให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการบริการได้นะครับ
แต่นี่มันต้องอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างตลอดก็ครับผอครับ
ส่วนใหญ่นี่หมู่ เอ็ม ไอ ซี ที มันขึ้นอยู่กับหนึ่งความละเอียดของเครื่อง
ครับ
กับอันที่สองคือเรื่องของซอฟต์แวร์ของเครื่องเองที่ใช้ตัวเองครับ
อื ม ที ซี สแกนนี่สำหรับกวดอันอย่างได้พ่องครับ
ซี ที สแกนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้ตรวจหมู่กระดูกนะเรื่องของกระดูกต่างๆนะครับหรือว่าเช่นไอ้เรื่องสมองนะครับหรือว่าอันที่สองคือดูแคลเซียมเช่นบางคนเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจเราซักประวัติตัวร่างกายแล้วเฮ้ยคุณมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนะ
ครับ ครับ
หัวใจตีบตันขาดเลือดไปเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการส่งไอ้ ซี ที สแกนเนี่ยบางทีเป็นฮ้องว่าไปดูหินปูนที่มันเกาะอยู่ที่เส้นเลือด
อ๋อครับ
เป็นฮ้องว่าแคลเซียมสกอร์เนี่ยไปดูว่าหินปูนมันเกาะนักเกาะน้อยเกาะหนาขนาดไหนพ่องเราก็จะประเมินความเสี่ยงออกมาว่าคุณมีความเสี่ยงที่จะต้องพอทราบว่ามีความเสี่ยงปุ๊บเนี่ยถึงจะไปปรับว่าเอ้ยคุณจะต้องไปลดความเสี่ยงอย่างพ่องอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นการประเมินเบื้องต้นนะครับ
ทีซีสแกนมันมันก็จะหันหมด
ครับ
หันหมดทุกส่วน
คือ ซีที สแกนเนี่ยหลักๆที่จะเห็นดีคือส่วนใหญ่เป็นของแข็ง
อ๋อ
เช่นกระดูกนะฮะหรือว่าแคลเซียมหินปูนต่างๆ
หินปูนอย่างที่คุณหมอบอกตะกี้อย่างเงี้ยมันก็ครับ
ครับ แต่ว่าอันที่สองเนี่ยคือ เอ็ม อาร์ ไอ
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยเป็นการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะดูดีที่สุดเนี่ยก็คือดูเนื้อเยื่ออ่อน เช่น คนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทพอเคลื่อนมาปุ๊บเนี่ยเราก็ดูว่าไอ้หมอนรองเนี่ยมันไปกดนักน้อยขนาดไหนพ่อง
ครับครับ
หรือว่าในหมู่ที่อันข้อเข่าบาดเจ็บเส้นเอ็นปุดเหมือนกับหมู่ไอ้ไมเคิลโอเว่นนักกีฬาฟุตบอลทั้งหลายเนี่ยเอ็นปุดทั้งหลายเนี่ยก็ไป
อืม ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ เขาก็จะดูว่าเอ๊ะเส้นเอ็นไหนปุดพ่องหมอนรองกระดูกส่วนไหนฉีกขาดพ่องนะครับ
ครับพอเข้าสองเครื่องนี้ปุ๊บผลก็ออกมาเลยมันก็ครับเอ
ครับส่วนใหญ่
ไอก็จะอ่านมาเลยครับ
คือคือคือจริงๆมันมีซอฟต์แวร์สำหรับ เอ ไอ อันแต่ว่าจริงๆเนี่ยความเฉพาะเจาะจงของ
ครับ
เอ ไอ เนี่ยมันมันก็ค่อนข้างเยอะแต่ปัจจุบันเรายังไม่ได้ใช้เตือนนะครับแต่ว่าอันนี้หมายถึงว่าวิวัฒนาการที่ว่าสามารถจะมาเอามาใช้ได้
อืม จากนี้ต่อไปอีหนอ
และบางอย่าง เอ ไอ เข้ามามีบทบาทเยอะมากในทางการแพทย์ยกตัวอย่างเช่นอย่างทุกวันนี้เวลาเราจะวินิจฉัยโรคเนี่ยแต่ก่อนเราต้องไปค้นหาต่างๆแล้วว่าจะเป็นไอ้โรคนี้ถ้าเกิดหมอเขียนมาถูกกับวินิจฉัยไม่ได้ละ
ครับครับ ครับ
เวลาประวัติในในไอ้ประวัติของคนไข้อะถึงวันนี้พอมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาปุ๊บเราเราไปฝึกว่าโรคนี้จะมีคำอย่างห้องเกี่ยวข้องห้อง เอ ไอ ก็ไปประมวลผลมาแล้วดึงออกมาว่าคนเนี้ยเป็นโรคนี้
อืม เอ็ม อาร์ ไอ นี่มันจะจะหู้หมดเลยมันก็สมมุติว่ามีแบบเนื้อร้ายเหมือนสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งไหมอะอย่างเงี้ยมันหันจะอี้เลยครับคุณหมอครับ
ครับ ครับ ครับแม่นมันหันแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากหนึ่งการซักประวัติ
ครับ
อันที่สองคือการตรวจร่างกายของแพทย์ก่อน
อ๋อ
ถ้าพอแพทย์เป็นอันวินิจฉัยว่าจะเป็นจะได้พ่องเนี่ยเขาถึงจะส่งไปตรวจไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบเป็นอย่างเลยเข้าไปเข้าเครื่องตรวจอันนี้มันก็บ่ใช่นะครับ
ครับ เออเออ เนี่ยผมผมผมกำลังถามว่าเอ๊ะผมแบบอายุนักแล้วรู้สึกว่าบ่ค่อยสบายจะได้เอ๊ะเหมือนจะมีก้อนอย่างแข็งๆขอเข้าไปโดยตรงเลยอีก็บ่ได้เตือ
คือคือ
ต้องผ่านการซักประวัติจากคุณหมอก่อน
ใช่คือจริงๆเนี่ยเครื่องมือเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งเพราะจริงๆเนี่ยหมอเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการซักประวัติ
ครับ ครับ
ตรวจร่างกายวินิจฉัยและสงสัยเป็นอย่างก่อน
อื
แล้วก็
ม
คนไข้มีความเสี่ยงอย่างพ่องเอาถึงจะไปตรวจรักษากันนะฮะไปส่งตรวจต่อ
อ๋อ
มันมันเปลืองครับ
ครับไม่ได้หมายความว่าอยากตรวจสุขภาพประจำปีแล้วขอ ที ซี สแกนหรือขอ เอ็ม อาร์ ไอ เลย
ใช่
อันนี้ก็จะบ่ได้เตือ
เปลืองตังค์มาได้ตัวเนาะแล้วก็แถมอย่างนึงคือบางทีตรวจไปก็ไม่ได้เจออย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆการส่งตรวจเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาการขึ้นอยู่กับความเสี่ยง
อื
ที่เกิดขึ้นครับ
มจนส่วนส่วนของการให้บริการสีพาดนี่คือข้าราชการเออหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยบางทีแบบขอตรวจที่สีพาดแล้วมารักษาตีสวนดอกอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับคุณหมอครับ
ได้ครับได้ครับส่วนใหญ่นี่ของศรีพัฒน์นี่เราเปิดรับคนไข้ทุกประเภทนะครับทุกคนว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ศรีพัฒน์เนี่ยคือเราก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งเราก็จะเน้นในการตรวจให้การบริการต่างๆแล้วก็ปัจจุบันก็มีอาจารย์แพทย์นะครับมีแพทย์ที่มาออกตรวจ
ครับ ครับ ครับ
ให้บริการคนไข้ซึ่งของศรีพัฒน์เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่เราโดดเด่นเยอะๆเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งก็คือเรามีเครื่องของ เอ็ม อาร์ ไอ สามเทสลานะครับ
ครับ
ซึ่ง ค่อนข้างจะละเอียดนะครับอันที่สองก็คือเกี่ยวกับการผ่าตัดนะการผ่าตัดกระดูกสันหลังโดยใช้กล้องส่องเข้าไปนะบัดนี้แต่ก่อนผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยถ้าเกิดผ่าปกตินี่มันแผลใหญ่เนาะ
ครับ
ยาวปัจจุบันเนี่ยของศรีพัฒน์เนี่ยเวลาถ้าเกิดเป็นหมอนรองกระดูกหลังเคลื่อนถ้าเกิดก้อนใหญ่ๆแต๊ๆเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่าตัดเนี่ยเขาก็มีการใช้กล้องเนี่ยส่องแผลประมาณสักเจ็ดมิลนะครับเจาะเข้าไปน้อยเดียว
โอ้ก็ครับ เจ็ดมิลก็น้อยเดียวงั้น
น้อยน้อยกว่าเซน
การฟักพื้นเออฟักพื้นจะอยู่หงยากับบะเมิน
ฮะพักฟื้นนี่ก็สักวันสองวันก็ปิกบ้านละ
มันก็ฮะหรือว่าจะนะครับ
ส่วนใหญ่นี่ก็คือกล้องนิดเดียวนะสอดเข้าไป
อืม
ส่องแล้วก็กีบหมอนรองกระดูกที่มันแตกออกมา
ครับ
ฮะอันนี้อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาใช้หรือว่าจะผ่าตัดเนี่ยเขาก็อันที่สองคือผ่าตัดส่องกล้องนะในหมู่ที่เป็นไอ
ครับ
ถุงถุงน้ำดีอักเสบหรือว่าผ่าตัดลำไส้ต่างๆเนี่ยก็ใช้กล้องเจาะสามหู นะเจาะไปก็เอาออกได้เพราะฉะนั้นอาจารย์จะมีความชำนาญเยอะในการผ่าตัดพวกนี้นะครับ
อ๋อโอ้แต่เครื่องมืออีอาจารย์ก็ต้องต้องได้เรียนรู้ต้องได้ศึกษาเหมือนกันเพราะมันแบบอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะคุณหมอเนาะ
แม่นแม่นครับคือส่วนใหญ่เนี่ยอาจารย์มูนี้ก็เปิ้นก็ไปเรียนศึกษามาต่างหากแล้วทำมาก็เป็นร้อยเป็นพันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์นี่ก็หลับตาทำไม่ได้นะต้องพอเพราะมันหลับตามันมืดไม่เห็นแต่ต้องอ่าก็ต้องอาจารย์จะมีความเชี่ยวชาญชำนาญเยอะในการผ่าตัดครับ
ครับ อืม ครับ ครับครับเอ๊ะอย่างอี้ถ้าสมมุติว่าบางคนใช้สิทธิประกันสังคมอยู่อะครับแต่อยากไปกวดตีสีพาดนี่ก็ทำได้เหมือนกันคุณหมอครับ
ตรวจได้ครับแต่ว่าคนไข้อาจจะต้องจ่ายตังเองส่วนหนึ่ง
ครับ ครับครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นพอได้คำวินิจฉัยได้อย่างต่างๆเนี่ยคนไข้ก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปรักษากับโรงพยาบาลประกันสังคมได้
อืมอ่ะสมมุติว่าได้ฟิล์มเอ็กซเรย์มาอ่ะอย่างมาก็เอาเอาผลการตรวจตรงเนี้ยไปรักษาตามโรงยาตีเป็นสิทธิ์ของเขา
ที่มีต้นสังกัดอยู่ ครับ
ก็สามารถทำได้แต่ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็สำรองอันยันใจายอย่างคนเดียวไปก่อนอย่างเงี้ยนะครับ
ได้ ครับครับผม ครับ
อืมประชาชนทั่วไปก็เหมือนกัน
ได้เข้าไปได้หมดครับ
ครับครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งของการบริการตีตึกสีพัฒน์ของเขาคุณหมอครับปัญหาอุปสรรคแนวทางแก้ไขตีเขาเหมือนกับให้คำแนะนำกับโรงยาภาครัฐอื่นๆกับโรงยาเอกชนอย่างเงี้ยมีอย่างพองกรครับคุณหมอครับ
คือถึงวันเนี่ยผมเห็นใจโรงพยาบาล รัฐที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนเนี่ยมีความต้องการในการเข้าถึงการบริการสุขภาพเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปโรงพยาบาลรัฐต่างๆไม่ว่าจะเป็นสวนดอกนครพิงค์หรือว่าโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย
ครับ
คนไข้จะแน่นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันแล้วก็ปริมาณของแพทย์พยาบาลต่างๆเนี่ยอาจจะแบบพอเพียงในการที่จะดูแลอย่างทั่วถึงและอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นอันคิดว่าเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งแต่ว่าอย่างทุกวันนี้เองเนี่ยทั้งสวนดอกเองหรือว่าของสาธารณสุขโรงพยาบาลนครพิงค์เองเนี่ยเพื่อนก็มีการพัฒนาค่อนข้างจะเยอะในการที่จะผลิต บุคลากรเพิ่มขึ้น มีเรื่องของสถานที่ที่อำนวยความสะดวกให้คนไข้มากขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับ ตะกี้คุณหมอได้ยกตัวอย่างบางส่วนละ การผ่าตัดกระดูกก็คือเจาะเข้าไปแผลแค่เจ็ดมิล ผ่าตัดลำไส้มีแค่สามแผลน้อยๆ
ครับ
มีเคสอื่นๆแหมก็ครับที่คุณหมอสามารถยกตัวอย่างได้ว่า อันนี้คือทันสมัยแต้ๆสำหรับศรีพัฒน์ของเรา
แฮมย่างก็คือใช้หุ่นยนต์ในการช่วยผ่าตัด
อ๋อครับ
โรบอทนี่จะผ่าพวกมะเร็งต่อมลูกหมากระยะแรกนะฮะ
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยเวลาเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากระยะแรกเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยเป็น ฉายแสงหรือว่าผ่าปกติพอผ่าปกติปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็คือมันจะเสียเส้นประสาทที่มีความรู้สึกทางเพศ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยก็มีการใช้โรบอทซึ่งจะมีความละเอียดเยอะนะฮะในการที่จะช่วยในการผ่าตัดแล้วก็สามารถไปเลาะเส้นประสาทเลาะอย่างต่างๆเนี่ยออกมาได้ระยะคือข้อดีก็คือสามารถเก็บความรู้สึกทางเพศที่จะสามารถมีได้ได้ไว้เหมือนเดิม
อ๋อ ได้ไว้เหมือนเดิมไอ้นอ อ๋อ
ฮะ
อันนี้สำหรับต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากครับ
ต่อมลูกหมากส่วนใหญ่วัยไหนครับ ตีตีตีมีความเสี่ยงแล้วครับ
ก็ ผู้ชายก็ห้าสิบ หกสิบ ห้าสิบขึ้นไปนะครับอายุห้าสิบขึ้นไปหกสิบครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็คือใจโรบอทเลย
ใช้โรบอทถ้าเกิดเป็นระยะแรกนะครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นระยะหลังๆนี่ก็การรักษาก็จะเปลี่ยนแปลงไปแต่ถ้าเกิดเป็นระยะแรกต้นๆเลยเนี่ยพอตรวจสมมติว่าไปตรวจประจำปีไปตรวจค่าไอ้เป็นห้องว่าค่า พี เอส เอ เนาะ
ครับ
ที่จะแสดงถึงไอ้เรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยครับ ถ้าเกิดไปตรวจเจอปุ๊บสมมติมันสูงขึ้นมาปุ๊บไปตรวจอย่างอื่นสงสัย อ่ะสมมติตรวจแล้วเจอเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นเนี่ยอันนี้เขาก็ใช้วิธีแบบผ่าตัดแบบหุ่นยนต์เนี่ยรักษาได้
อืม อันนี้ถือว่าทันสมัยแต่แต่เลยเพราะด้วยความที่แบบเส้นประสาทมันอาจจะแบบละเอียดละอ่อนสลับซับซ้อนอย่างเอี้ยนะครับคุณหมอครับ
เยอะ ครับ ครับ
ใช้โรบอทก็จะละเอียดขึ้นไป
แม้ แม้แม้กระทั่งไอ้มะเร็งลำไส้แต่ก่อนเขาต้องผ่าแผลเปิดแผลใหญ่ต่างๆ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยความชำนาญของแพทย์อาจารย์แพทย์เนี่ยเยอะก็คือสามารถส่องผ่าส่องกล้องได้
ครับ
ที่ตัดมามีหูสามหูนะครับที่อย่างที่ว่า
โอ้โห อันนี้การเป็นอัน Medical Hub แต่แต่เลยนะครับสุดท้ายคุณหมอครับมีอย่างจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในการดูแลป้องกันตัวเอง
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่เรายังละยังขว้างบ่ได้แต่ครับ
คือสำคัญที่สุดนะครับอันนี้ที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ตามนโยบายของรัฐบาลเลยก็คือว่าเรื่องของวัคซีนนะครับวัคซีนเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ครบถ้วนตามที่ได้มารัฐบาลมาอันนี้ก็จะช่วยหมู่เฮาได้นักนะครับอันนี้หนึ่งและอันที่สองคือเราใช้ชีวิตมันก็ใช้ชีวิตปกติได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเราเข้าไปในที่แออัดเยอะๆเนี่ยการใส่หน้ากากสวมแมสนะการล้างมือบ่อยๆก็จะช่วยได้เยอะนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปเครียดกับมันนัก เราต้องระวังตัวแล้วก็ฉีดวัคซีนครบก็น่าจะเพียงพอนะครับ
ครับ ก็สามารถฮับฮับโดสได้คือให้ถามตัวเองว่าเข็มล่าสุด เมื่อเดือนไหน
ครับ
แล้วก็นับไปประมาณสามเดือน
สามเดือนหกเดือนเนี่ยนะครับ
ถึงจะห้าไปเรื่อยๆมันก็ครับยังยังผมตัวอย่างก็คือเข็มห้ากรกฎาคมตอนนี้เข็มหกน่าจะเริ่มแล้วได้มันก็ครับ
อ๋อ คือก็อาจจะรอสักปีหนึ่งได้อยู่นะครับ
อ๋อแล้วครับ
ครับห้าเข็มแล้วมันเยอะแล้วนะครับ
อ๋อกะครับผมก็นึกว่ามันเนี่ยก็ประสิทธิภาพมันลดลงไปแล้วแต่คือได้แล้วมันก็
คือจริงๆเนี่ยความไอ้ภูมิมันจะลดลงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยภูมิในในร่างกายเรายังมีอยู่
อ๋อ
แล้วจริงๆเนี่ยพอพอสัมผัสติดโควิดมาเนี่ยเขาก็ติดนะแต่ว่าติดเนี่ยมันไม่ได้รุนแรง
ครับ อืมอืม
เหมือนสมัยก่อนพอติดปุ๊บเนี่ยอีกหน่อยมันก็จะกลายเป็นแบบภูมิทั่วไปที่จะเจอ
เหมือนไข้วัดทั่วไปบ่ได้อย่างเอวนะครับ
ใช่ ฮะ ครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นอันการแพทย์สาธารณสุขไทยนะครับที่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเป็นโอกาส Medical Hub นะครับของทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินนิตลีลพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยินดีเจ้าหน้าครับคุณหมอครับจะได้มีเวลาน้อยบางอันผมจะถามเรื่องต่อมลูกหมากไปแหมจัดยาวเลยคุณหมอเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคุณหมอเนาะครับคุณผู้ชมย่างกันกำเดียวก่อนครับเดี๋ยวชมหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการกันต่อครับ
ครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาค